แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้ 1 ธันวาคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 66/67 กันนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นวันโอนรอบสุดท้ายคือรอบที่ 5 นะคะ โดยระยะเวลาโครงการ 1 ตุลาคม 66 ถึง 30 กันยายน 67 นะคะ ระยะเวลาการจ่ายเงินจะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายน 2567 โดยวันที่ 2 วันพรุ่งนี้นะคะ มีโอน 5 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น และกาฬสินธุ์ พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้รับสิทธิ์ 820,000 ราย วงเงินที่จะโอนนะคะ 9,282 ล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่ที่เริ่มโอนมาตั้งแต่รอบที่ 1 ตั้งแต่ 28 พฤศจิกายน จนถึงวันนี้ 1 ธันวาคม ซึ่งเป็นการโอนรอบที่ 4 นะคะ ถึงแม้ว่ารัฐบาลและผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ได้จัดทำแผนการโอนเงินส่งถึงมือพี่น้องเกษตรกร เป็นรายภูมิภาคโดยแบ่งออกเป็น 5 ครั้งนะคะ แต่ในทางปฏิบัตินั้นนะคะ สาขาในต่างจังหวัดได้แจ้งนัดหมาย การโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งบางพื้นที่อาจจะได้ก่อนวันที่แผนออกนะคะ แต่บางสาขานัด โอนยาวไปจนถึง 26 ธันวาคมเลยนะคะ โดยธ.ก.ส.คาดว่าจะโอนให้ครบไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ หลังจากรอบที่ 5 แล้วนะคะ ครั้งถัดไปก็จะเป็นทุกวันที่ 28 ของเดือน โดยจะเริ่มวันที่ 28 ธันวาคม 2566 ไปจนถึง 28 กันยายน 2567 นะคะ และในส่วนของรายชื่อที่เช็คสถานะแล้วได้รับสิทธิ์แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ต้องรอความคืบหน้าหรือการอัปเดตสำหรับรอบตกหล่นนะคะ หากมีข้อมูลหรือมีการอัปเดตแอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท ปีผลิต 66/67 โอนรอบสุดท้ายรอบที่ 5 ในวันพรุ่งนี้ 2 ธันวาคม 2566 กับ 5 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ